ย้อนสัมภาษณ์น้ำหวานหลังคุณแม่รู้ว่าถูกกวาง AB Normal ขอแต่งงาน ก่อนหน้านี้น้ำหวานซาซ่าได้ออกมาประกาศลดสถานะกับกวาง AB Normal จากสามีภรรยาเหลือเพียงแค่เพื่อนที่ดีต่อกันท่ามกลางคนบันเทิงและเหล่าแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมาก จากนั้นไม่นานกวางก็ได้ออกมาโพสต์ปมเลิกน้ำหวาน ว่าจะเงียบแล้วนะ ว่าจะให้เกียรติฝ่ายหญิงเป็นคนพูดก่อน พอนิ่งหวานก็เอาข่าวมีนักศึกษาบ้าบออะไรมาโวยวายกันอีก จะบอกให้ทุกคนทราบนะครับ ว่าเรื่องระหว่างผมกับหวานไม่ได้มีใครนอกใจ มีมือที่สามเรื่องทั้งหมดเกิดจากความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงกับทางบ้านหวาน ซึ่งเกินจะรับไหวแล้ว ถึงจุดแตกหักแล้ว ถึงจุดที่ไม่ทนอีกต่อไปแล้ว และนี่คือเหตุผล ถ้าอารมณ์ดีกว่านี้แล้ว มีสตินิ่งกว่านี้ พร้อมกว่านี้จะให้สัมภาษณ์พี่ๆนักข่าวอีกทีนะครับ ตามนั้นนะครับ อย่าเพิ่งมโนกันไปเยอะ ชีวิตคนเรามีหลายมุม ย้อนกลับไปทั้งคู่ได้เคยเปิดใจผ่านรายการ Club Friday Show ซึ่งในช่วงหนึ่งทั้งสองเผยว่า พอเซอร์ไพรส์กันเสร็จปุ๊บ ถึงได้รีบไปบอกแม่ของน้ำหวาน ซึ่งก็ถูกตำหนิมาว่าเรื่องแบบนี้ต้องมาคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวก่อน แล้วก็อยากให้ดูกันไปเรื่อยๆก่อน แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจแต่งงานกัน โดยได้จัดพิธีสงฆ์เพื่อเป็นสิริมงคล ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม